หลักการพุทธ หลักการพุทธนี้เป็นหลักการใหญ่เป็นข้อปฏิบัติหลักการพุทธนี้ก็คือปฏิปทามีความหมายว่าข้อปฏิบัติได้แก่การไม่ทำบาปทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อมทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วสงเคราะห์ในศีลสมาธิปัญญาการไม่ทำบาปทั้งปวงนั้นได้แก่การที่มีศีลหมายถึงการไม่ทำบาปทางกายและวาจาเพราะศีลนี้ควบคุมการกระทำและคำพูดส่วนการกระทำและคำพูดซึ่งจะเป็นไปได้ด้วยดีก็เพราะว่าเจริญกุศลหรือว่าทำกุศลให้ถึงพร้อมกุศลธรรมทั้งปวงควรเจริญควรทำให้มีควรทำให้มากทำบ่อยๆทำประจำซึ่งก็คือสติและปัญญาซึ่งเป็นไปด้วยความภาคเพียรพยายามมีการริเริ่มและการดำเนินไปอย่างบากบั่นดังนั้นการเจริญกุศลไว้คือทำให้มีในใจนั้นซึ่งก็มีสติมีปัญญาจะทำให้เกิดความสำรวมระมัดระวังทางการกระทำและคำพูดเพราะมีการสำรวมในทางใจความรู้เกิดขึ้นนำสู่การมีจิตสำนึกที่ดีมีความดำริชอบเป็นความดำริที่ก้าวออกจากสิ่งผิดไปหาสิ่งที่ถูกที่ดีกว่าประเสริฐกว่าเป็นไปด้วยความไม่มีการเบียดเบียนกันดังนี้แล้วศีลจึงบังเกิดขึ้นได้และอยู่ได้ด้วยดีจะไม่มีการล่วงละเมิดทางกายและวาจาในบุคคลหรือว่าในสัตว์ดังนั้นเมื่อมีการเจริญสติปัญญาและความเพียรจิตใจมีความตั้งมั่นในกุศลเมื่อกุศลเกิดขึ้นที่ใจซึ่งเกิดจากการภาวนาก็จะทำให้เกิดความผ่องแผ้วขึ้นซึ่งเป็นผลวิบากที่เกิดจากการที่จิตใจนั้นมีกุศลความผ่องแผ้วคือความเป็นปสาทะของใจจิตใจไม่มัวหมองมีความผ่องใสอย่างนี้เรียกว่าทำใจของตนให้ผ่องแผ้วซึ่งเกิดขึ้นได้จากการที่เจริญกุศลซึ่งทำให้มีไว้ในใจเกิดขึ้นจากการที่ภาวนาในปฏิปทาคือในหลักการอันได้แก่ศีลสมาธิปัญญาหรือในภาคขยายก็คืออริยมรรคที่มีองค์8เริ่มต้นที่การที่เจริญอนุปัสสนาคือพิจารณาในธรรมให้รู้แจ้งเห็นจริงเข้าใจอย่างจริงจังเมื่อมีความเข้าใจอย่างจริงจังในความผิดชอบชั่วดีก็จะมาระวังความผิดไม่ให้เกิดและเจริญกุศลให้เกิดเมื่อเป็นเช่นนี้จิตสำนึกที่ดีก็จะเกิดขึ้นเรียกว่าเกิดสติเมื่อสติเกิดขึ้นนั้นก็จะเกิดการสำรวมในอารมณ์ซึ่งอารมณ์เหล่านั้นได้มากระทบมีทางตาเป็นต้นมีการเจริญสติคือมีสติเกิดขึ้นอยู่และตามสำนึกในอารมณ์นั้นๆอย่างถูกต้องตามที่ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในความผิดชอบชั่วดีสตินั้นเป็นอนุสติเพราะเกิดขึ้นตามอารมณ์ที่ไม่ว่าจะเกิดขึ้นทางตาทางหูก็ดีหรือทุกส่วนที่เกิดขึ้นคือทางใจดังนั้นแล้วหลักการใหญ่ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติจะนำไปสู่อุดมการณ์นั่นคือกิเลสดับลงเมื่อกิเลสดับลงและดับลงไปตามลำดับจนกระทั่งดับได้อย่างจริงจังถาวรเป็นนิพพานซึ่งนิพพานนั้นเป็นอุดมการณ์ที่เกิดขึ้นได้จากการประพฤติปฏิบัติในหลักการใหญ่ดังที่กล่าวนี้นั่นก็คือเจริญศีลสมาธิปัญญาหรือที่ว่า มีภาวะที่ไม่ทำบาปทั้งปวง มีกุศลถึงพร้อม และจิตใจของตนก็ผ่องแผ้วนั่นเอง อันนี้จึงเป็นหลักการใหญ่ คือการไม่ทำบาปทั้งปวง ทำกุศลให้ถึงพร้อม ทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้ว ซึ่งก็สงเคราะห์ในศีลสมาธิปัญญา หรืออริยมรรคเป็นปฏิปทา เป็นทางสายกลาง คือเป็นข้อปฏิบัติ ซึ่งเมื่อปฏิบัติแล้วจะบังเกิดผลขึ้น ดังนั้นผู้ประพฤติปฏิบัติ เมื่อประพฤติปฏิบัติในธรรมแล้ว พิจารณาตรวจตาในผลที่เกิดขึ้น ว่ามีผลแห่งการประพฤติปฏิบัตินี้ก้าวหน้าหรือไม่ ถ้าผลแห่งการประพฤติปฏิบัติเจริญก้าวหน้าดีคือเจริญในธรรม คือสามารถทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าผ่องใสหรือปัสสาทะ นั่นก็หมายความว่าความประพฤติปฏิบัติของตนนั้นเป็นไปได้อย่างได้ผล ดังนั้นแล้วก็จะเป็นผู้ที่ได้ประสบความสำเร็จในการประพฤติปฏิบัติ และจะประพฤติต่อไปได้ เพราะผลนั้นจะเกิดขึ้นไปตามลำดับจากการที่ตนได้ประพฤติปฏิบัตินั่นเอง ซึ่งเป็นความมั่นใจก็จะตัดความลังเลสงสัยเพราะผลเกิดขึ้นประจักษ์แก่ใจของตนเอง เป็นเรื่องเฉพาะตนซึ่งไม่มีใครมาบอกได้ เป็นปัจจตะคือเป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้เฉพาะตนดังที่ได้กล่าวมาด้วยประการฉะนี้